สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้เนี่ยครูจะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกของสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ทั้งเท่แล้วก็ลึกลับมากๆเลยครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามปริศนากันก่อนดีกว่า เอ่อ เคยได้ยินชื่อนี้กันไหมเอ่ย ภูตผีแห่งขุนเขา นี่ไม่ใช่ชื่อผีนะครับ แต่เป็นฉายาของสัตว์ตัวจริงที่หาตัวจับได้ยากมากๆเลยล่ะ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะไปสำรวจโลกของเสือดาวหิมะด้วยกันในวันนี้ครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย เพื่อไขความลับว่าทำไมเจ้าเสือดาวหิมะ ถึงได้ฉายาเท่ๆ อย่างปีศาจสีเทา หรือว่าภูตผีแห่งขุนเขากันนะ ก็เพราะว่าบ้านของมันเนี่ยอยู่บนภูเขาที่สูงมากๆ แล้วก็หนาวมากๆ ในทวีปเอเชียของเรานี่แหละครับ ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ไกลจากบ้านของคนเรามากๆ แถมพวกมันยังขี้อายสุดๆเลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่เราแทบไม่เคยได้เห็นตัวจริงของมันเลย ทีนี้สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ ร่างกายของมันเนี่ยถูกสร้างมาให้อาศัยอยู่ในที่ที่หนาวเหน็บแบบนั้นได้สบายๆเลยครับ เหมือนกับว่ามันมีพลังพิเศษซ่อนอยู่เลยล่ะ พลังพิเศษอย่างแรกเลยก็คือ ขนของมันครับ นุ่มฟูแล้วก็หนามากๆ เหมือนกับเราใส่เสื้อกันหนาวตัวที่อุ่นที่สุดในโลกเลย ช่วยให้ร่างกายของมันอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนก็ตาม ต่อไปดูที่เท้าของมันสิครับ ใหญ่แล้วก็มีขนนุ่มๆปกคลุมเต็มไปหมดเลย มันทำหน้าที่เหมือนกับรองเท้าลุยหิมะของเราเป๊ะๆเลยครับทำให้น้ำหนักกระจายออกไป แล้วก็เดินบนหิมะได้สบายๆ ไม่จมลงไปเลยล่ะ แล้วก็ดูนี่สิ หางของมันยาวมากๆเลยนะครับ เอาไว้ช่วยทรงตัวเวลาเดินหรือกระโดดไปตามหน้าผาชันๆ แถมตกกลางคืนอากาศหนาวๆนะ มันยังใช้หางเนี่ยแหละครับ พันรอบหน้ากับจมูกเหมือนผ้าพันคออุ่นๆเลย น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมครับว่า ทุกส่วนของร่างกายมันสุดยอดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขนหนาๆ อุ้งเท้าใหญ่ๆ ขาที่แข็งแรง หรือว่าหางยาวๆ ทั้งหมดนี่แหละครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นสุดยอดนักปรับตัวที่ใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาสูงๆที่หนาวเย็นได้แบบสบายๆเลย เอาล่ะ พอเรารู้จักพลังพิเศษของมันแล้ว ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าในแต่ละวันเจ้าเสือดาวหิมะขี้อายตัวนี้เนี่ย มันใช้ชีวิตยังไงกันนะ ตารางนี้จะบอกขนาดของมันครับ เด็กๆ ลองสังเกตดูสิว่าหางของมันอะยาวเกือบจะเท่ากับลำตัวเลยนะ โอ้โห ยาวมากๆเลย ส่วนน้ำหนักก็จะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ก็หนักพอๆกับเด็กโตคนหนึ่งเลยนะครับ มีเรื่องสนุกๆ จะเล่าให้ฟังครับ ถึงชื่อของมันจะเป็นเสือดาวหิมะ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วพบว่าจริงๆ แล้วมันเป็นญาติกับเสือโคร่งมากกว่าเสือดาวซะอีก แปลกดีเนาะ แล้วเจ้าเสือดาวหิมะเนี่ยมันไม่เหมือนสิงโตที่ชอบอยู่กันเป็นฝูงนะครับ มันเป็นสัตว์ที่ขี้อายแล้วก็รักสันโดษมากๆ ชอบใช้ชีวิตอยู่ตัวเดียวเงียบๆในอาณาเขตของตัวเองครับ และสัตว์ที่เก่งกาจขนาดเนี้ยมันจะกินอะไรเป็นอาหารกันล่ะ อยู่บนภูเขาสูงๆแบบนั้น จะมีอะไรให้กินบ้างนะ ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ พวกมันเป็นนักล่าที่เก่งมากครับ อาหารโปรดของมันก็คือสัตว์ที่อยู่บนภูเขาเหมือนกัน อย่างเช่น แกะภูเขา หรือแพะภูเขาชนิดต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนหาเหยื่อตัวใหญ่ไม่ได้จริง ๆ มันก็ไม่เลือกกินนะครับ กินสัตว์เล็ก ๆ อย่างนกหรือหนูก็ได้เหมือนกัน วิธีล่าของมันฉลาดมากเลยครับ มันจะใช้ความสูงของภูเขาให้เป็นประโยชน์ แอบซุ่มอยู่บนที่สูงๆ แล้วก็กระโจนลงมา ว้าว แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่าขาหลังที่แข็งแรงมากๆของมันเนี่ยทำให้มันกระโดดได้ไกลถึง สิบห้า เมตรเลยนะ ไกลกว่ารถบัสโรงเรียนทั้งคันอีก สุดยอดไปเลย ถึงแม้ว่าปกติมันจะชอบอยู่ตัวเดียว แต่ก็มีช่วงเวลาที่มันมาอยู่ด้วยกันเพื่อสร้างครอบครัวที่น่ารักนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าครอบครัวของเสือดาวหิมะเป็นยังไง พอถึงฤดูใบไม้ผลิ คุณแม่เสือดาวหิมะ ก็จะให้กำเนิดลูกๆตัวน้อยๆ สองถึงสาม ตัวในถ้ำที่ปลอดภัยและอบอุ่นครับ พอลืมตาดูโลกได้ คุณแม่ก็จะเริ่มสอนทุกอย่างเลย สอนวิธีล่า สอนวิธีเอาตัวรอด จนกระทั่งลูกๆโตพอที่จะออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตอนอายุเกือบเกือบสองขวบครับ เป็นคุณแม่ที่เก่งแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันแล้ว นั่นก็คือเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเพื่อนของเราเจ้าภูตผีแห่งขุนเขาตัวนี้ ถึงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ ที่ตอนนี้จำนวนของเสือดาวหิมะกำลังลดน้อยลงเรื่อยๆ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากฝีมือของมนุษย์นี่แหละครับ ทั้งการลักลอบล่าเพื่อเอาขนสวยๆของมัน แล้วก็การที่อาหารของมันในธรรมชาติมีน้อยลงครับ ตอนนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามีเสือดาวหิมะเหลืออยู่ในป่าตามธรรมชาติแค่ประมาณ แปดพัน ตัวเท่านั้นเองครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากๆเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนถึงต้องช่วยกันปกป้องพวกมัน แต่ว่าก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ ตอนนี้มีคนเก่งๆ แล้วก็องค์กรใจดีหลายแห่งเลย ที่กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อช่วยกันดูแลรักษาบ้านของพวกมัน แล้วก็ปกป้องให้เสือดาวหิมะปลอดภัยครับ แล้วพวกเราล่ะครับ จะช่วยปกป้องเพื่อนผู้น่ารักของเราได้ยังไงบ้าง อืม เราอาจจะเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ก็ได้นะครับ อย่างเช่นการเรียนรู้เรื่องราวของมันให้มากขึ้น แล้วก็เอาไปเล่าให้เพื่อนๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ฟัง ยิ่งมีคนรู้จักและรักเจ้าภูตผีแห่งขุนเขามากเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นครับ
พบกันใหม่ใน episode ถัดไป ในอยากให้รู้ I want you to know.